สวัสดีครับพบกับผมช่อง Sek สามช่านะครับผม วันนี้พามาดู รถแมคโฮเจ้าซานี่นะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมีหลากหลายค่ายด้วยกันนะครับมีหลงฝูงมาหนึ่งคันเนาะ เจ้าโกเบโก้ เอส เค สองร้อย Super X อืม อืม เจ้าตัวซานี่ เอส วาย สองร้อย แล้วก็โคบัสุ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ ขีดสิบนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ตัวเจ้าซูมิโตโม ซูมิโตโมนี่ อยู่ประมาณสองคันนะครับ แล้วก็ หลักๆก็จะเป็นโคบัสุแล้วก็ ตัวเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะครับผม สองคัน โอ้โหรวมโดยช่วยกันเลยนะครับผม ดูนะครับผู้รับเหมารายใหญ่กำลังจะมาแล้ว รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ราคาอยู่ประมาณสองล้าน ปลายๆนะครับผมถึงสามล้านต้นๆนะครับเป็น ตัวเจ้าซานี่ เอส วาย สองร้อยสี่ นะครับผม กำลังดึงดินเลยนะครับ อยู่ที่สระน้ำ บัวใหญ่นะครับผม อำเภอบัวใหญ่ของเรานี่เอง ฝั่งนี้ก็ทำการ กั้นคูนะครับเพื่อจะดึงน้ำดึงน้ำตัวนี้ไปอยู่ฝั่งฝั่งนู้นเนาะ เพราะว่าทำทีละฝั่ง ถ้าเป็นงานแบบนี้นะครับต้องเป็นรถขุดสองร้อยเท่านั้นนะครับผม บุ้งกีใหญ่อุ้มดินไวงานออกเร็วนะครับ ถ้าเป็นร้อยยี่นี่ อาจจะช้าหน่อย นะครับ